โอเคผม flicker เอาโจ๊กไปเลยนะสวยงามครับ สวยเลย โอเค เราต้องถอยนะ ครับ คิกซี่น่าจะตายครับไม่น่ารอดโอเค โอเคเดี๋ยวผม flicker เข้าไปครับ เรียบร้อย น่าจะเกือบแตกได้เลยนะ ไม่น่าเหลือครับโจ๊กเกอร์โอเคผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมก๊อตนันนะครับผมก็อานันต์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าหลวงพ่อ Jinna นะครับผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเรียกผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม มาดูกันว่าเขาได้รับ buff cooldown มาผม cooldown skill 1หรือไม่ก็ skill 2นี่แหละผมไม่ได้อ่านครับ มันเร็วขึ้นตอนต้นเกมนะครับผม โอเคแต่ damage ก็น่าจะเท่าเดิมนะครับผมแต่ที่เปลี่ยนไปคือใช้ skill ได้ต่อเนื่องพอสมควรนะครับ เราชนเรียนกับคิกซี่ด้วยนะครับเหมือนว่าจะโดนไปป่วนนะ คิกซี่รอยกอยู่ น่าจะอยู่ในป่านะครับคิกซี่โอเคขึ้นบนไปละ โดนป่วนนะครับ โอเคตอดเพื่อนไปก่อนนะครับตอนนี้ สวยตอดไปเรื่อยนี่มีสิทธิ์ เจ็บมากเลยนะ โอเคมันโจ๊กเกอร์จะป่าเหรอเฮ้ยโจ๊กเกอร์ป่าจริงด้วยนะคอนต้นบนเล่นนะ โอเค โจ๊กเกอร์ป่าเขาเรียกทุเรียนมาแก้นะครับผมก็เพิ่งเห็นนะโจ๊กเกอร์ป่า โอเคครับเราตอดไป คิกซี่น่าจะมาละ โอเคผมเลเวล4แล้วนะ ทุเรียนน่าจะมาเติมบนครับเราต้องไปช่วยยอนครับ โอเคผม flicker เอาโจ๊กไปเลยนะสวยงามครับ โอเค เหมือนว่าได้ป่ามาตัวหนึ่งนะครับเราเป็นเวทด้วยโจ๊กเกอร์มันแพ้ทางเวทนะครับผมเราเลยเอาไปเลย แทง2เลยเหรอ ช็อตนี้เราน่าจะเล่นได้นะครับ โอเคเหมือนว่าเขาล้ำ ผมน่าจะได้อยู่นะครับความแข็ง โอ้โหนิดเดียวเอง ถ้าปล่อยชิงได้ก็น่าจะดีครับ damage ยังไม่พอนะครับแต่ก็ถือว่าเจ็บพอสมควร อย่างงั้นเราได้โอเมก้ากลับบ้านไปละ อุ้ย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เขาเล่นฟ้าเรานะครับโจ๊กเกอร์ ต่อได้ก็ดีครับต่อไม่ได้ก็โอ้ยผมเข้ากลางไม่ได้เลยเจอลัมเบอร์ เดี๋ยวให้ป่าเคลียร์แทนแล้วกันครับ เขาเอาตัวยืนมา2ตัวนะครับผมสวยเลย โอเค เราต้องถอยนะ
ก็มีจุดจบ
โอ้โหเรียบร้อย ผมโยกไม่ได้นะครับโดน buff แดง slow เมื่อกี้ คิกซี่เหมือนว่าจะไปเติมนะอ๋อมาละ เขาเอาเลยเหรอ แล้วก็ต้องตอบเหมือนกันครับ โอ้ผมโดนละอย่างเงี้ย ไม่น่าเหลือครับกลางสามบนน่าจะเล่นได้ โอเคบนน่าจะแตกนะครับผมเพราะว่าคิกซี่เสีย skill ไปแล้วนะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์ ulti ไปละ แล้วก็ลัมเบอร์ด้วยถือว่าล่อได้พอสมควรนะไม่หรอกเราล้ำเอง <laughs> เหมือนว่าเพื่อนเราจะโจมตีเอาไปเซอร์ดากอนด้วยครับ ตีมังกรแต่เหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะไม่ยอมครับเราชิ่งไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวย้อนไปต้องช่วยย้อนครับผมต้องเปิด ulti ช่วยเลย โอเค อย่างน้อยก็ได้อยู่นิดนึงครับ แตกนะโจ๊กเกอร์แตกไหมผมไม่แน่ใจ ผมต้องได้เกาะ โอ้เขาตามผมครับท่านผู้ชม โอเค เพื่อนช่วยได้ดีครับ เรียบร้อย ผมน่าจะไหวนะครับเพราะว่าได้เลือดมาแล้ว skill ultimate น่าจะมาอยู่ โอเค เอาอย่างนี้ก็ได้ แน่นอนครับอย่างนี้เขาล้ำเองโอเคทูเลนปิดได้ครับ เปล่าน่าจะสบายเลยนะครับผมเดี๋ยวเอามังกรต่อเลยก็ได้ อันนี้แรงคอนต้นอ่ะเนาะ ครับ คิกซี่น่าจะตายครับไม่น่ารอดโอเค เดี๋ยวเราออกตัดเลือดชิ้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ตีต่อธรรมดาไปครับเขามีตัวยืน2ตัวครับผม damage เขาขาดไปนะครับ damage ก็มาจากคิกซี่กับโจ๊กเกอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับทาชิก็เป็นตัว damage โอเค โอเคเดี๋ยวผม flicker เข้าไปครับ เรียบร้อย น่าจะเกือบแตกได้แล้วเนี่ย ไม่น่าเหลือครับโจ๊กเกอร์สวย ลัมเบอร์เขาเล่นดีนะผมว่าเขาผลักผมเข้าป้อมตลอดเลย เวลาเราล้ำ โอเคได้ไหมโดน shutdown ไหม อุ้ย สวยครับโอ้ยเรียบร้อย ไม่น่าชัดแต่เราน่าจะได้ตัวหนึ่ง สวยงามครับ
An enemy has been defeated.
แตก <laughs> โอเคไม่ว่าได้อยู่ครับ แรงเหมือนกันนะ
Your team has
เราจะประมาทไม่ได้เลยนะครับผมโจ๊กเกอร์บางครั้งถ้า late game อาจจะแรงก็ได้นะแต่มันก็แรงอยู่แล้วนะแต่ละตัวเดี๋ยวผมทำการไปเคลียร์บนละกันนะครับ
Destroyed a tower.
ยอนน่าจะเอาแดงได้อยู่ โอเคครับทำถ่ายไป
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคคิกซี่เสีย flicker ไปครับ อุ้ยอย่างนี้ผมต้อง flicker หนีนะครับ
You have defeated
โอเค true damage ไป
Shut down.
เหมือนว่าจะตายหมด
Ally has been defeated.
ผมน่าจะไหวอยู่นะ
ของเราถูกโจมตี
ถ้า ulti ก็น่าจะตายครับเดี๋ยวเราชิง creep แล้วกัน
An
สวยงามครับ
has been defeated.
ไหวไหมโอเครอดอยู่นะครับ เหมือนว่าโจ๊กเกอร์จะมานะ โอเคผมไม่น่าไหวนะครับ
ยังไม่พร้อม
แต่อลิน่าจะเก็บได้นะครับเพราะเสีย skill หมดไปแล้ว
An enemy has been defeated.
โอเค แต่เราประมาทไม่ได้ครับ <laughs> โอเค ไป
Ally has been defeated.
แข็งพอสมควร สวยงามครับ
Been defeated.
แลกไปหนึ่งครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
โอเคได้สอง
สุดยอด
น่าจะได้อยู่แต่ถ้าเราโดนยกก็น่าจะแบบ <laughs> ความต้นมันกว่ากออีก ผมว่ามันต่างกันนะที่มันเพราะว่ามันบวกกันยับอะแต่ถ้าเป็นกอผมว่า กว่าจะเข้าไฟแต่ละทีนี่แบบ ฆ่ากันไม่ถึงสองตัวครับแบบเขาเล่นดีนะ
โจมตี Abyssal Dragon
ก่อนต้นที่มันกว่าคือมันบวกยับแน่นอนเลย โอเค โอ้ยผมโดนครับจะต้องชิงคลิปอ่ะ โอเค
เจ๋งแจ๋ว
ได้ท่านผู้ชม โอเคแต่ผมออกดาบรถเกาะเลยแล้วกันนะครับ
กิล ultimate พร้อมแล้ว
โอเคเราน่าจะปิดทาชิได้นะครับถ้าเขาไม่วับกลับบ้าน
Ally has been defeated.
ผมต้องเคลียร์คีปนะ เดี๋ยวเหมือนคนจะไม่ครบด้วย อย่างนี้ไม่น่าไหวนะครับ เเหมือนว่าลิกเตอร์เก็บ ได้เขาจะรอดหรือเปล่า เติมได้ไหมไม่น่ารอดนะครับงั้นผมทำการเคลียร์คีปล่างเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อย ตัวยืนเขาแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สุดๆเลยอะ ทาชิมีเกาะแบบ ค่อนข้างที่เยอะเลย
ป้อมเลน Dark ของเรา
เฮ้ย cancel ไม่ได้นะ เฮียไม่ได้ขยับ
Tower has been destroyed.
แต่ผมติดตรงทาชิแน่นอน ทาชิกับตัวยืนเขามี3 ตัวนะครับถ้าเราเอา
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
damage ไปก่อนเราน่าจะไหวอยู่ ตัว damage อย่างคิกซี่กับโจ๊กเกอร์ไปก่อนนะ จอน ไปไหม ผมน่าจะโดนดันวะ เรียบร้อยตัวยืนเขา3ตัวเลย ย้อนไป fight กับโจ๊กเกอร์ชิวๆ สวย เฮ้ยลิกเตอร์ได้หมดเลยนี่
Been defeated.
สวยงามมากเลยเอ้ยสวยครับปาดโจ๊กเกอร์ได้เยี่ยมยอด
Shut down.
ตัว damage เขาไม่มีนะครับผมยกเว้นทาชินะ โอเค
รวมตัวเตรียมบวก Dark Slayer ให้ที
เล่นในคอมแล้วมัน bug แบบกด Tab ไม่ได้อะ
An enemy has been defeated.
โอ้ผมไปไม่ได้วะ
Been defeated. An ally has been defeated.
ต้องถอยวะ อุ้ย เข้าเหรอ
An ally
เดี๋ยวได้ตัวหนึ่ง
defeated. An enemy has been defeated.
ผมไม่น่าไหวครับ damage แต่อันนี้ทำบนอยู่นะครับ
Destroyed.
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้โหเพื่อนกลับไหม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เพื่อนต้องกลับนะถ้าไม่กลับนี่เราแพ้แน่นอนนะ
Tower has been destroyed.
โอเคกลับมาละ
บ้านของเรา
โอเคไม่น่ารอดนะครับเกมนี้น่าจะแพ้เหมือนเดิมตาม step damage ไม่ไหวนะครับ แต่ก็ได้เห็นนะครับว่าคุณดาวค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรนะครับเกมนี้ แต่ก็ไม่ไหวนะครับสู้ไม่ได้นะ ก็ยอมรับความพ่ายแพ้ครับผมโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ถือว่าเอาคลิปนี้ลงไปเหมือนกันนะครับแพ้ก็เอาลงเลยแล้วกัน damage ไม่หนักพอนะ ก็มีตัวยืน3ตัวได้แหละน่าจะออกทอยกันพอสมควรเลยนะครับ โอเคก็ถือว่าดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม damage เราสร้างไปเท่าไหร่ 28% นะครับผมก็ถือว่า ทำ damage ได้พอสมควรนะครับเจอกันนะครับผมคลิปหน้า